สวัสดีครับวันนี้ป้ามาแอวสวนนะครับเนาะ ครับป้ามาแอวสวนตาเสริฐครับ นี่ก็เป็นมะเงาะครับนี่ครับ เงาะนี่ออกจ้าหน่อยเนาะ กำลังหัดออกนี่ครับ นี่ นี่ก็ศาลพระภูมิเจ้าตีนะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ กัดล้างเอลองกองครับนี่นะ นี่ครับ ลองกอง กำลังดอกกำลังออกนี่ นี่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 
โอ้สะพานน้ำนาน เออ
บ้านก็เลี้ยงเหรอเอ๋
เออ มีสี่แม่
แม่พันธุ์มันนะ
เออ แม่พันธุ์สี่ลูก
พอหมูนี่ครับ หมูตาเสริฐเลี้ยงไม่กี่ตัวก็จ้านี่
สี่ตัว
โอ้หมูน้อยก็กำลังเอามาเลี้ยง
กำลังเอามาใส่มันตื้นอยู่
หมูดำครับหมูเมืองเนาะหมูเมืองบ้านเฮาครับ โอ้แมวกับปอแมว อ๋อนี่ก็แก้วมังกรครับนี่ครับโอ้กำลังจะออกแล้วนี่ ดอกออกนี่แล้วครับ เศษผสมผสานนะครับเนาะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับอยู่บ้านเฮาครับ ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างครับ อ๋อมันมีเขือเนี่ยกับลาบให้เนาะ อยู่บ้านเฮาสบายครับบ่ต้องได้ซื้ออย่างครับอย่างกับปลูกเอาเนี่ยตะไคร้กับปลูกเอาอยู่กรุงเทพก็ซื้อหลายบาทนะครับตะไคร้นะ ห้าบาทสิบบาท นี่ก็มะขนัดครับ สับปะรด ภาษาเหนือเฮาห้องขนัดนะครับเนาะ โอ้ดอกขามาหมอแข็งแรงเฮ้ย ดอกขา ลงยาวนะ
อุดไฟแหว นอนนี่มันกูเจอนอนห่างมันเป็นยุง
ไฟ <laughs> อืมสุมไฟไล่ยุงคือหมูครับก็ยุงครบหมูนะก็ร้องกันว่านะ แปดสิบแล้วนะครับยังแข็งแรงอยู่ครับ
แต่ละ